นั่นนะแม่
โอ้หนามตามระวังนะ
เออหนาม ระวังให้ดี โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยอ่ะ
ลงไม่ได้
ไม่ช่วยแล้ว
ไปนะ ว่า
ไป
เออตรงนี้เลย
คอแห้ง
เออไม่เอาน้ำมากินสักขวดเชียร์เชียร์ไปเอาน้ำมากินสักขวดไปคอแห้ง น้ำเปล่าอ่ะ
ไปไปขึ้นไปกับพี่หอยเลย
เย็นสบายเลย
ขึ้นไปด้วยกัน พี่หอยขึ้นไปด้วยกันว่ายน้ำเป็นสีว่ายน้ำเป็นอยู่ ไปเออว่ายไปเลย
เฮ้ยน้องจมหอย
ว้า ว
น้องจม
อ่านั่นนั่นบอกแล้วบอก
ไม่เป็นไร พ่อหมีอยู่นี่อยู่ไม่เป็นไร
น้องจมไอ้หอยมือ
ก็บอกแล้วอย่าไปใกล้
ไม่เป็นไร ไป
สำลักน้ำเลย
ไม่เป็นไรเอายืน ลูกเก่งอยู่แล้วลูกว่ายน้ำเป็นนี่
มาว่ายมาเร็วว่ายมาที่น้าใหม่เร็ว
ใช่ไหมเอาว่ายไปแล้วไปว่ายไป
เอา
มาว่ายมานี่มาว่ายมานี่
ไหว้ดีๆ ดิไหว้เป็นอ่ะ
มุดไปมุดไปมุดไป
มุดอ่ะมุดแบบว่ายอ่ะเป็นบ้ามุดแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเออ
มุดไปมุดไปเลย อยากเห็นเออมุดไป
มุดแบบนี้ก็ทำมือแบบนี้ไงนี่มุดแบบนี้ก็ทำมือแบบนี้มาน้าใหม่รับ
ไปมุดไปนี่
มา
เออได้เออยืนได้อยู่นั่นแหละเออยืนได้
มา
ว่ายน้ำมาแล้วแบบเนี้ย
นั่นแหละได้ยืน ยืนนั่นแหละเออมุดไปทีนี้
มามุดมามุดมาไม่มุดเออ
นั่นแหละเออ
เออก็ว่ายเป็นนี่
เออมุดแบบนั้นแหละเอามุดไปที่ประกันนากัญญา
มุดไปอีกเออ
มุดไปมุดไป มุดเออ
เราลึกเข้าไปคลองหลังบ้านเรา เหรอ
ลึกกว่านี้
เนอะ ไม่ตรงที่น้ำไหลลงน่ะ
ไม่ไม่เท่าไหร่ประมาณนี้
มันมุดน้ำได้นะพี่
ตรงคลองตรงคลองลุงรันน่ะก็น่าเล่น
เข้าไปเล่นขวนนั้นน้ำลึก น้ำลึก
ยังไม่ได้ไปเล่นเลย
น้ำลึกน้ำลึกทางนู้นน่ะลึกโอ้น่ากลัวเดี๋ยวมันก็มีที่ถ่ายรูปเยอะอยู่
เอา
ตรงไหน
ตรงนู้นเขื่อนเขื่อนที่กำแพงยักษ์อ่ะ
อ๋อ
โอ้ยห่วงยางมาเล่นบ้างดิ
ว้าวมันยังเล่นมั่ง
ไม่กลัวตกเหรอ
โยนมา
เดินมา
โยนมาเลย
เห็นแต่กางเกงนั่นคือใครอ่ะ
ระบายสีได้
ใช่
เธอคือใครอ่ะไอ้ในกางเกง
เสียงอะไรอ่ะ
ระบายสี
เออโน่เลยเหรอเอานี่ระบายนี่ระบายนี่ ระบายนี่ระบายนี่
ไม่เคยสีเลยเหรอ
เสียงอะไรวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออเสียงอะไรวะ
รถแมคโครมาเทดินแล้วพ่อนะ
อ๋อ
ทำบ้านเหรอรถอะไรนะ
ตรงนี้เป็นที่ของแม่หมีนะ
ค่ะใช่
โอ้พอดีทำไม่ทำบ้านเล็กได้
แกจะทำอยู่เลยทำทรงโมเดิร์นไปติดคลอง
เออ ของ
ปลอดภัยแล้ว
ทำสะพานดีนะ
ไปก็ได้วะ
ฮะ
ทำสะพานดีนะ
เดี๋ยวว่าไว้จิบกาแฟ
เมื่อกี้โนเบบอกว่าเรารอดแล้ว
เออ
ฮะ
ขี่ห่วงยางมาถึงนี่
ไว้ไว้จิบกาแฟเนาะพี่ยาเนาะ
เออ
ทำไปตรงเนี้ย
ทำสะพานข้ามเนี้ย
แม่แม่หมีบอกว่าจะทำไอ้ร้านกาแฟตรงนั้นด้านน้อย
แกจะทำทรงโมเดิร์นอยู่
มาดิมานี่
ไปแล้วไปแล้ว
มา
ต้องทำศาลายื่นออกมาที่น้ำ
ฮะ
ไปเล
ต้องขุดตรงนั้นศาลาแบบยื่นออกมาที่น้ำ
ย
สวยนะไปเอาน้ำก่อนพี่ไป
ขุดตรงนั้นให้มันดี
ออกไป
มาขี่มั่ง
ไป
ลง
ออกไป
เอาพลิกอ่ะ
ให้พี่ใหม่ขี่มาได้เลยเดี๋ยวพี่ให้
เอา ขึ้น ขึ้นได้เปล่า เอาขึ้น เอาขึ้นเลยจับไว้ให้แล้วมันไม่คว่ำเออ
นันเบล
อ่าแล้วเพื่อนหนู
เออ
นันเบล
ไปเกาะไว้เหรอ
ไปได้ไหมอ่ะ
นันเบล
ต่อได้ไหม
ฮะ
นะ
ได้เหรอช่วยด้วยเลยเลย
ไปมันไม่คว่ำ
เอาลอยไปแล้วลอยไปแล้ว
ไปไป
ลอยไปแล้ว เออแม่มาช่วยแล้วค่ะ เอาลอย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 
ไม่กลัวลูกไม่ต้องกลัวไปอ่ะ โอ๊ยไม่ว่าแต่ฝั่งนี้
เอาเอาเดี๋ยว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 ยาสระผมร่วงนี่น้องเบล
ปล่อยมือก็ปล่อยมือ
อึ๊บ
ร่วงไปกระจายไปกระจายมา
อืม
ไปดูตรงนู้นดิตรงนู้นลึกป่ะ
ไม่รัก
มาดูตรงนั้น
ตรงนี้ไม่มีน้ำไหลนะ
ตรงไหน เนี่ย
ไม่ลึกหรอก
เนี่ยข้างหินเนี่ยนะ
นะลงไปเช็คก่อนเต้
อ๋อไม่ลึก แค่นี้เอง ได้อยู่นะ
ทุกคน
ทุกคน
เราเล่นได้
เราเล่น
มัน
<laughs>
ได้
เยอะกว่า
เราเล่นได้ ทุกคน เราเล่นได้ตรงนี้ไม่ลอย
เอาเข้าไปตรงโน้น
ยืนไม่ได้หรือ
อ่ะไปยืนตรงโน้น ยืนได้ยัง
เนี่ยน้องว่ายมางี้
เดี๋ยวไหว้พร้อมกันแข่งกัน
ดึงไป ไป
แข่งกันด้วยไปยา
ก่อน
นะ
เดี๋ยวคอยด้วย
เออ
ทำครีมอยู่
เออเป็น
ได้แล้วเนี่ย
ดำน้ำเลย
ไม่ดำน้ำเลย น้องไปที่น้ำน้ำไม่โดน
เพื่อน
เดี๋ยว
ดึกดึกไป
ลุยน้ำอยู่นี่
มันไม่ดูหรอก
ลุยน้ำ
มีน้ำ
ลุยน้ำแล้ว
เดี๋ยว
ไปเล่นกับ เร็ว พี่โกไปได้ เดี๋ยวมาแข่งกันว่ายน้ำ
พี่โกง
มาเร็วพี่จอร์จถ่ายวิดีโอแข่งกันว่ายน้ำเร็ว
ไทยอ่ะ
เร็วพี่จอร์จถ่ายวิดีโอแข่งกันว่ายน้ำ
โกง
มา
ดูดูพี่เขาจะแข่งกันว่ายน้ำมาดู
พลอยมาเร็ว แข่งหมดพี่จอร์จถ่ายวิดีโอแข่งกันว่ายน้ำ
เอ๊ะผมไปแข่งกับพี่ไหม
มาเร็วไอ้เชีย
เอาเร็วๆดู
ว่ายได้เหรอ
ไปไปเขาไปด้วย
ว่ายยังไงวะ
น้องมาเลย น้องแมวดึงไอ้ไก่มาแล้ว น้องแมวดึงกางเกงลงด้วย
ไม่ได้ถ่ายถ่ายทางนู้น
โอ้
อืมระวัง
เอาเชียร์จะแข่งไหมเนี่ย
เอ๊ะโกแข่งกับพี่ไหม
เดี๋ยวรอก่อน
ช่างมันมันไม่แข่งช่างมัน
ได้แข่งนะ
น้องรออยู่ตรงนี้นะ
เอาระวังน้องน้องเบลระวัง
โอ้โหเสียงแบบหมดแล้วหมดแรงก่อน
ไอ้โกมานี่สิ
เดินมาเลย
ฮะ
อย่างนี้เลยเขาเล่นเรียกว่าเรียกบอมไปก่อนเพื่อน
เออวอมวอมวอม อ้าวหอยไปไหนอ่ะ
อ้าวโนเบลเล่นใครว่าใครจะได้เข้าที่หนึ่ง
ใช่ไหม
เอาน้ำกินมาขวดนึง แข่งก่อนละ เอาแพ้แล้ว นี่อะไรวะ เอาน้ำกินมาก่อนเลย
กลัวนะ
มันมีกระป๋องอ๋อ
เขาดูดน้ำ
ก่อนลูกแข่งว่ายน้ำก่อน
ออกมาลูก
พี่จอถ่ายแล้ว
อ้าว
ถ่ายวิดีโอเอาเอ็กซ์ออกก่อน
โอเค เอาสลับกันมาโอเค
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ยโอ้ยจะลงแล้ว เยอะ
โอ้ยเราเปียกดินเหนียวอ่ะ
เออนี่มันดินเหนียวนี่
เอายัง
โอเค
เอายัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วนะถ่ายอยู่
สามไป
เออมาแล้วโอเค ดูใครจะชนะ เอาเอาเร็วๆสิแพ้เพื่อนเอา เอา โอ้โห
อ้าว อะไรเนี่ย
ใครที่หนึ่งเออใครที่หนึ่ง มีกล้องมีกล้องกล้องถ่ายไว้อยู่ว่าใครที่หนึ่ง
อ้าว โฟร์วินก็ต้องที่หนึ่งกันเลย
นะ
อะไรวะไม่ไม่บอก
แล้วใหม่ว่ายไม่ไปเลยนะ
มีกล้องมีกล้องอยู่
เออ
ใครได้ที่หนึ่ง
โฟร์วินได้หนึ่งไง
หอบหอบไม่รู้ใครถีบไอ้นั่นมาชนหัวอีก
ไม่ยาเลย
ใหม่ว่ายไม่ไปเลย
อะไรวะไม่ไม่ไปเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวพักก่อน
โอ้โห ยังเจ้าอีกกันเลย
แพ้ขาดเลยแพ้ขาดเลยคนชวนเพื่อนแพ้ขาด
แพ้ขาด
ว่ายไม่ไป
หลายช่วงตัวอยู่
ว่ายไม่ไปกับเพื่อน
เอาไว้เอาไว้แก้ตัวเดี๋ยว